สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า โอ้ยไม่เช้ามากนะคะ เกือบจะสิบโมงแล้วละมั้งคะที่ยังลงมาข้างล่างนี่ วันนี้ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้นะคะ มีเมฆหนาหมอก เอ้ย มีเมฆหนามากเลยนะคะคาดคาดว่าฝนน่าจะตกแล้วค่ะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะ ที่ทิ้งขยะมีโซฟาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเอ็นจะพาไปดูใกล้ๆเอาไหมคะ ว่ามันเสียตรงไหนนะคะ ค่ะ อ่า เอ็มพามาถึงแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโซฟาแบบที่ติด จะบอกว่าโซฟาแบบนอนก็ไม่ใช่นะคะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ แต่ อันนี้เหมือนเหมือนข้างล่างเขาใช้ประกอบหรือเปล่าเขาเขาติดข้างฝายังก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้นะคะ แต่เขาเวลาเขาย้ายบ้านเขาก็จะมาทิ้งอย่างนี้แหละค่ะ คือเขาไม่ขนไปด้วยนะคะ ลักษณะยังดีอยู่เลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรมาทิ้งบ้างนะคะ ค่ะและแล้วก็มีแสงแดดให้ชื่นใจหน่อยนึงนะคะ ยังคิดว่าจะไม่เจอแดดซะแล้วนะคะ ตอนนี้ที่นี่ค่าเช่าบ้านนี่แพงแพงนะคะ แพงมากเลยนะคะ คือบางคนเขาก็อยู่ไม่ไหวเขาก็ต้องย้ายไปอย่างนี้แหละค่ะ ว้าวนะคะ เดินผ่านซูชินะคะ เขาทำได้น่ากินมากเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ยูโรนี่ราคา ถูกสุดก็อยู่ที่ สิบ ยูโรนะคะ และแล้วยังก็เจอแล้วนะคะว่าอันนี้เขาเป็น ซี่โครงหมูนะคะ เป็นกระดูกหมูอ่อนมั้งคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะมาซื้อนะคะ มาซื้อคนเดียวนี่แหละค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ แค่แปดเก้ายู อันนี้เขาหมักแล้วนะคะ พร้อมเข้าพร้อมกินได้เลยนะคะ นี่แต่ว่าเอาแบบไม่หมักสิคะ เราก็ไปต้มมะระอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาซื้อทีหลังค่ะค่ะ เอี้ยงก็ลืมบอกไปนะคะว่าเอี้ยงมาถึงตลาดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็นี่ค่ะอยู่ที่ชีสนะคะ ชีสอย่างนี้สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งก็น่าอร่อยนะคะ เขาทำสวยๆค่ะ เห็นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นชีสอะไรเอ่ย อย่างนี้นะคะ ราคาอยู่นี่นะคะ ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ชีสแต่ละอันที่เขาขายอยู่ที่นี่นี่ แต่อย่างนี้นะคะ จะอร่อยดีคะ เป็นกิโลนะคะ ซึ่งก็แพงนะคะ แต่ก็อร่อย อีตัวนี้เป็นแผ่นๆหรือเปล่าคะ ยังไม่แน่ใจ โอ้ แต่ละอันน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ แผนกนี้ก็เป็นเหมือนสลัดล่ะค่ะ เพราะว่าฝั่งกันนู้นก็เป็นพวกผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ แล้วก็มะกอกดองนะคะ ข้าวโพดฝั่งนู้นก็จะมีอย่างที่เห็นนะคะ ยังเข้าบรรยายไม่ถูกนะคะ นี่นะคะที่เขาใส่ในสลัดของเขา ก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ อันนี้ไข่ค่ะ หมุยทูน่ามั้งคะ ยังที่ฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกอะไรมักกะโรนีต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยังก็อยู่ที่ร้านไทยนะคะ แวะมาหายา ทานะคะ แต่ก็เลยมาดูมาจอดแวะตรงมาม่าของมาม่าเกาหลีนี่แหละค่ะ กว่าจะไปถึงยาหม่องยาดมอะไรนี้ก็คงจะอีกนานอยู่หรอกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเลย เอ๊ะ อ้าวแล้วผัดไทยหายไปซะ โอ้ เส้นนี้ไม่รู้ค่ะ เส้นนี้ยังไม่เคยกินเลยนะคะ เป็นของเวียดนาม อันนี้อร่อยค่ะ กินแล้วอร่อย ไปดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ จากร้านไทยแล้วนะคะ เพราะว่ามีไม่มีของที่เอี้ยงต้องการนะคะ เอี้ยงก็เลยมาเดินที่ร้าน Normal มาซื้อเซรั่มนะคะ ต้องหาเซรั่มก่อนค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึง ระหว่างจะถึงเซรั่มก็ดูอย่างอื่นไปพลางๆก่อนนะคะ ร้านนี้ของขายเยอะมาก ถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะเป็นวัตสันนะคะ อะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะ คือขายถูกกว่าทุกห้างเลยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เอี้ยงก็กำลังจะทำผัดมาม่าหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นยำมาม่านะคะ ของเอี้ยงเอี้ยงจะกินยำมาม่า แล้วก็ใส่วุ้นเส้นวันนั้นนะคะ วันที่กินหมูกระทะกันนะคะ เอี้ยงยังเก็บไว้แช่ตู้อยู่ แต่จะมีความพิเศษตรงที่ยำมาม่าแล้วก็ผัดมาม่าเอี้ยงจะใส่เห็ดมันปูนี่แหละค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ ก็จะใส่ให้แกด้วย ของเอี้ยงก็จะใส่ไปพร้อมกับตอนลวกมาม่านะคะ ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือดนะคะ ก็คอยก่อนนะคะ จะร่มๆ แล้วเอี้ยงก็นี่นะคะ นำมาม่าลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น เพิ่งใส่เห็ดลงไปลวกเป็นอันสุดท้ายนะคะ เอี้ยงจะแค่ลวกเฉยๆนะคะ เห็ดนี้ถ้าเอาต้มจริงๆมันก็ไม่อร่อยนะคะ ทางที่ดีคือเห็ดมันปูนี้เอี้ยงคิดว่าอร่อยสุดก็คือผัดจริงๆนะคะ เอี้ยงเคยลองเอาไปใส่ในหมูกระทะแล้วนะคะ ไม่อร่อยค่ะ คือไม่ได้กลิ่นหอมของเห็ดเลยนะคะ แต่อันนี้เอี้ยงจำเป็นต้องลวกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเอี้ยงไม่ได้กินผัดมาม่า เอี้ยงกินเป็นยำมาม่านะคะ ถ้ากินผัดเหมือนแกก็จะโอเคนะคะ ผัดมาม่าใส่เห็ดมันปูแล้วก็ เอ่อ นี่ค่ะต้องไปผัดไก่ทีหลัง เอี้ยงก็เลยจะผัดไก่ก่อน แล้วก็ลวกเส้นมาม่าไว้ทำผัดมาม่าแกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คอยก่อนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เอี้ยงก็ผัดไก่แล้วนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งมาใส่ในมาม่าที่เอี้ยงลวกแล้วนะคะ เอี้ยงกำลังแบ่งนะคะ อาจจะได้ยินไม่ได้นะคะ คือเพื่อนโทรมาช่วงเวลานี้พอดีค่ะ แล้วเอี้ยงก็ผัดมาม่าให้แกก่อนนะคะ ผัดไปก็ใส่เห็ดมันปูหรือเห็ดเหลืองลงไปด้วยเลยค่ะ แต่ยังไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ ให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็บรอกโคลีนะคะ ยังต้องใส่ไข่ด้วยนะคะ ยังขอผัดไอ้มาม่าให้เข้ากับอันนี้ก่อนนะคะ ใช่ ยังก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ จะได้กลิ่นหอมของคันเตเร่หน่อยนึง แต่ว่าผักใส่ไม่ได้นะคะ แต่จะบรอกโคลีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ ยังก็ไปทำยำก่อนนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ แล้วยังก็กำลังจะทำยำนะคะ ใส่พริกแต่น้อยดีกว่านะคะ เพราะเอี้ยงปรุงยังไม่ปรุงเครื่องปรุงเลยนะคะ แต่ว่าใส่น้ำตาลไปแล้วสองช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่พริกมะนาวก็แค่ครึ่งซีก แต่ต้องใส่อีกซีกหนึ่งนะคะ ยังก็ใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่ขยำขยำนะคะ เพราะว่าไก่ก็ใส่ลงไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะคะ มาม่าเอี้ยงก็ใส่มาม่าห่อเล็กนะคะ ต้มยำห่อเล็กๆ แล้วก็มีเส้นวุ้นเส้นเข้าไปผสมด้วยนะคะ หน่อยหนึ่ง รับรองว่าอร่อยค่ะ หรือเปล่า ยังไม่ได้ชิมนะคะ ไม่มีถ้วยใหญ่ก็เลยใส่เหมือนกระบะนี้เลยละค่ะ เดี๋ยวค่อยตักออกใส่จาน หอมอร่อยนะคะ นี่ยังชิมก่อนนะคะ ยำมาม่าใส่วุ้นเส้นนิดนึงค่ะ ตักออกจากจะบอกว่ากระมังก็อย่าเรียกนะคะ เกรงใจค่ะ เรียกเป็นโถก็แล้วกันนะคะ ของแกก็ผัดมาม่านี่แหละค่ะ มานะคะ มากินกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ กินไปก็ฟังเสียงเพื่อนพูดไปนะคะ